เดี๋ยวผมจะไปแกะนะฮะ
หน้าที่เลย
จานแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปเก็บ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe ผมเลยนะ
เด้เด้ดูบ
อันนี้เดี๋ยวจะเก็บพยานหลักแป๊บนึง ว่าเราทำแล้ว นี่นะฮะเราต้องล้างจานนะฮะ จานแบบนี้เราต้องล้างนะฮะจานช้อนนะฮะ กินแต่ก็ต้องล้างด้วยนะฮะ
ว่า นะ ดี มารู้เลย
นี่นะฮะเราต้องล้างจานนะฮะ จานแบบนี้เราต้องล้างนะฮะจานช้อนนะฮะ กินแต่ก็ต้องล้างด้วยนะฮะ เพราะว่า เรากินเราก็ต้องล้างเลยนะฮะ ล้างจานล้างช้อน ล้างหม้อ นะฮะ ล้างถาดเลยนะฮะวันนี้ ถ้าพีแบบนี้เราต้องล้างด้วยนะฮะ เพราะเรากินมาไม่นะฮะ วันนี้ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ตัดต่อนะตัดต่อเสร็จ อาจจะลงพรุ่งนี้เช้านะฮะ วันนี้จะไปกินไปแล้ว ไม่จะไปคืนนี้แหละ ช่วงกลางคืนนะ นะฮะ ทงเทงทงเทงนะฮะ
มานี่ มีกล้วยแล้วตัดเดียวมีกล้วยแล้ว
เต้าหู้
เต้าน้ำมันนี่ อันนี้เต้าหู้ เต้า
อาจจะรอพรุ่งนี้เช้านะฮะถ้าไม่ช่วงนี้ช่วงเย็นเราจะต่อไปนี้เพราะว่าผมจะต้องแปลภาษานะฮะ เพราะว่าน่าจะอีกยาวนะฮะ แต่ละคลิป ที่ลองมานะฮะ
那要这个挖嘞，那比较挖嘞，
เดี๋ยวผมจะไปแกะนะฮะ
那你嘞？
จานแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปเก็บ ที่เดิมนะฮะ เก็บที่เดิม เก็บที่เดิมนะฮะ แล้วก็เก็บที่เดิมนะฮะ ทำ ก็ต้องเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ ต่อไปแล้วก็ หนึ่งน้ำนะฮะ
ว่า ฮะ ดี มารู้เลย ไม่รู้ยาวอยู่
นานแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe ผมเลยนะ
เด้เด้ดูบ
อันนี้เดี๋ยวจะเก็บพยานแป๊บนึง ว่าเราทำอะไรบ้างนะฮะ
No, udah.
มันนี่คอมมันนี่ก็เดี๋ยวก็ออกแล้ว อันนี้มาม่า
Waktu kalian ya.
น้ำมันนี่คืออะไรครับ
Oke, basi nih, udah.
ฮะ
Ada basi nah.
Udah ya kok ada ตะไคร้เริ่มมาให้ดิ อันนี้คือน้ำพริกนะฮะน้ำพริกเมื่อวานนะฮะ
Pokoknya tewe leh, nasi kan.
น้ำพริกบอกก่อนเลย แล้วจะ เหมือนตัวนึงวะ
Oh,
น้ำพริก
Tatu.
แต่ตัวใจเนี่ยวะ
อันนี้ ใหญ่ที่อ่ะ
เนี่ยอีกที
มันนะ
กะปิวะ แล้ววันนี้ผมมารีวิวอาหารนะครับโปรเจกต์ลุงพลกินข้าวไข่ดาวนะฮะ
ข้าวเช้ากับไข่ดาวแจ่วบองจ้ะอาหารจานด่วน ในสวนหลังบ้านลุงพลฝีมือป้าแตนเฮ็ดได้แต่ไข่ดาวกับแจ่วบองแจ่วบองเพิ่นเฮ็ดให้จ้ะสุกแล้วแซ่บเพิ่นว่าคือกินเป็นตาแซ่บแท้หมอ
หืม มาละ
บ่นี่ก็กิน ทางแล้วก็แปลนได้เลยเนาะนี่หลังบ้านจ้ะตอนนี้อยู่สวนหลังบ้านเขากำลังเขียวมื้อนี้ฟ้าสวยจ้ะมื้อนี้โอ้วิวสวยเด้มื้อนี้นี่เป็นสวนหลังบ้านของเราฝนตกน้ำซ้อดินห้วยน้อยนี่สวนหลังบ้านลุงนั่งกินข้าวอยู่นี่สวนหลังบ้านของแท้เลยเขาจะบ้านแล้วเขาจะก็หาเฮากินข้าวก่อนกินข้าวให้อิ่มก่อนอ๋อต้องใช้ลูกหลานนี่หน้าตาใกล้ๆไข่ดาวแจ่วบองหน้าลุงม่วมม่วมแล้ว
มึงก็มา
แขกมาเดี๋ยวเพิ่นมาจอดรถเพิ่นมาจอดข้างๆเฮานี่ล่ะแล้วเพิ่นก็มาจอด
ขึ้นไปหา
นับหลา
น้ำปลาครับ
นับหลา
พี่คนนี้เขาฝึกพูดไทยครับพูดไทยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ
พูดไทยพูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้
พูดกะเหรี่ยงได้พูดพม่าได้ นะคะปกติออมอยู่ปกติ
ปรึกษาจิตศาสตร์ไม่ใช่
อืม
เออ
ประกอบชัวร์ดิเนาะ
เออ
เดี๋ยว
这个那而且一个人嘛，那也没有。
อืม